นี่นะครับก็จะเป็นการเดินทางครั้งแรกนะครับที่เราได้มาเที่ยวเวียดนามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองฮานอยนะครับ
นี่คือเวียดนาม
ใช่เพราะร้านอย่างนั้นมันที่ไทยเยอะแยะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาค่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองฮานอยนะครับ ไอศครีมร้านดังในเวียดนามนะครับ เราจะพาไปเดินรอบๆทะเลสาบนะครับ แล้วก็หาอาหารสตรีทฟู้ดทานกัน อาจจะมีหมานะคะ
แรงมาก
หน้าร้านแตก
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่เวียดนามนะครับ จะเป็นทริปแรกนะครับที่เราเดินทางไปต่างประเทศนะครับ นี้เราเข้ามาในเล้านะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่านะครับ อาหารนะครับก็จะมีพวกขนมหวานนะครับ
ทำมาดิ
ผลไม้นะครับ เครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับกาแฟนะครับ ก็จะมีน้ำต่างๆมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัดทูน่านะครับ นี่ก็ปูอัด อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชทูน่า
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสลัดผักนะครับ ตักได้เลยมี และนี่ก็จะเป็นอาหารที่เราตักมานะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันนะครับ ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ
นี่ฮะเราก็ได้เงินมาแล้ว
เราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ
สวัสดีค่ะ Dear guest, we have just landed
ลงจากเครื่องเสร็จเราก็ไปขึ้นรถบัสนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่พักนะครับ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ จากสนามบินไปตัวเมืองฮานอยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่พักนะครับที่ได้booking มานะครับ อากาศตอนนี้นะครับก็ประมาณ 24 25 26 องศานะครับกำลังเย็นสบายเลย หมอกเยอะมากครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในตัวเมืองฮานอยนะครับ คนที่นี่นะครับเขาจะขับรถฝั่งซ้ายนะครับ ก็เหมือนที่ยุโรปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงแรมที่เราเข้าพักในคืนแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะครับ ชื่อโรงแรมฮานอย L Heritage นะครับ มาดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ ก็มีให้ครบเลยนะครับ มีทุกอย่างให้ครบเลยนะครับ ห้องน้ำก็ดีมากเลยนะครับ โรงแรมที่เราพักนะครับ ก็จะใกล้ๆกับถนนคนเดินนะครับ ใกล้ๆกับทะเลสาบคืนดาบนะครับ เป็นย่านแบบท่องเที่ยวเลยนะครับ จะมีพวกสตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณเดินไปประมาณสัก 600-700 เมตรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีมินิมาร์ทใกล้ๆด้วยนะครับ
เล็กใช่ไหม
ใน ห้องน้ำกระจกโปร่งเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกระเบียงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศหน้าห้องพักนะครับ หน้าห้องพักของเรา เสียงแตรรถก็จะดังหน่อยนะ เนี่ยเวลาข้ามถนนเนี่ยไกด์เขาบอกนะฮะว่า ต้องข้ามเลยนะฮะอย่าหยุดนะฮะไม่งั้นรถจะชนเรานะฮะรถเขาจะหลบเราเองนะครับ ก็จะนอนฟังเสียงแตรกันไป เดี๋ยวเราจะลงไปหาอะไรกินกันนะฮะก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะว่ามีอะไรบ้างข้างล่างนี้นะฮะ เวลาที่ไทยกับเวียดนามนี่นะครับก็จะพอๆกันเลยนะครับไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินจะไปหาอาหารทานกันนะครับจะเป็นมื้อเย็นของเรานะครับ ยังไม่รู้นะว่าจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ตลาดนะฮะเดี๋ยวเรามาเดินกันเขากำลังตั้งของเดี๋ยวเรามาเดินกันนะครับ เราเขาตั้งของเสร็จก่อน
ร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็จะแบบเยอะมากร้านคาเฟ่นี่ก็เยอะมากเช่นกันนะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับที่ว่าเป็นเก้าอี้เล็กๆเนี่ยก็คือแบบพื้นที่เขาจำกัดมากนะครับเขาก็เลยต้องใช้แบบเก้าอี้เล็กๆโต๊ะเล็กๆนะครับ แล้วเราก็เลือกร้านนี้นะครับเพื่อที่จะทานมื้อเย็นกันครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับมันน่าจะเป็นอาหารเวียดนามแท้ๆเลยครับเป็นเวียดนามสไตล์นะครับ คนเวียดนามนะครับเขาไม่ค่อยนิยมพูดภาษาอังกฤษเลยนะครับเขาจะพูดแต่ภาษาเวียดนามภาษาจีนนะครับจ้องดอกดองดอยนะครับ เราก็สั่งเป็นบาร์บีคิวมานะครับ
เอาฮานอยเบียร์
ปิ้งย่างนะครับเรามาลองชิมกันนะครับแล้วก็มีเบียร์ฮานอยด้วยนะครับ
เอาดิ
เขา มะนาวน่ารักมาก นะฮะ
แตงแตง โอเค
โอ้
เฮ้ยเอ้ยอันนี้น่าถ่ายรูปอันนี้น่าถ่ายรูปหน่อย
อลังการมาก
อ๋อเขาจุด
แล้วเราก็จะเริ่มละเลงนะครับก็จะทาเนยลงไปนะครับ ทาไปให้ทั่วเลยนะครับ
เขามีผงโรยอยู่นะ
เอ้ย ใช่มะนาวเขาบีบออกแบบนี้เลยอ่ะเลิศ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 
เออ
เฮ้ยแต่มะนาวเขาน้ำเยอะเนาะลูกนิดเดียวเองอ่ะแต่เมล็ด <laughs> เม็ดเยอะมาก
ไม่เยอะ
เหมือนส้มอ่ะเหมือนไม่เหมือนมะนาวเลยอ่ะเหมือนส้มจี๊ดอ่ะ
ส้มโอ ส้มจี๊ดเหรอ
ส้ม น้ำจิ้มเขาคล้ายๆแบบพริกเกลือ
พริกเกลือจิ้ม
จิ้มมะม่วงอ่ะ
จิ้มอะไรนะเขาเรียกอะไรมะยมมะยม
คล้าย ก็นึกว่าให้กินดิบๆนะคะ ก็มีกระทะมาให้นะคะ
อันเนี้ยถึงแบบมาเวียดนาม
เนาะอันนี้คือเวียดนาม
ใช่เพราะร้านอย่างนั้นมันที่ไทยเยอะแยะ ครับสกุต
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะคะที่สั่งมาอร่อยมาก
ดังมากนะซอย
เลิศจังเลิศเลิศ มีดนตรีฟังด้วยแบบเลิศเลิศ <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็น ชามะนาวใช่ไหม
เลมอนที
lemon tea นะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อืม
อ่ะดูหน้าหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
เอาค่ะคนต่อไป
หวานตัดขา
มันหวานอ่ะ หวานไหมอ่ะหรือว่าไม่หวาน ทำไมนี่ไม่ค่อยกินหวานไง
ไม่กินหวาน
ติดหวาน ติดหวานติดหวาน
เป็นไงมั่ง ได้อยู่
มันเหมือนน้ำชา ชาอ่อนๆ แล้วก็ใส่เปลือกมะนาวแต่ไม่มีรสมะนาวเลย
<laughs> น่าจะเป็นส้มเนาะ เป็นไงมั่ง
ใช่มันไม่มีรสชาติอะ
มันไม่เหมือนชาเนาะ
แต่หวานนะ
มันอ่อนมากแต่มันเหมือนน้ำชาอ่อนๆใส่
มันหวาน อาจจะเป็น ชาหวาน
แต่ก็หวานนะพอกินคำ
หวาน
พอกินเสร็จแล้วอ่ะหวาน
ไม่มีความเป็นชามะนาวใด
มื้อนี้เรา5.8 ล้านนะครับ
โอ้โห
เรากินเนี่ยมื้อเนี้ย5.8 ล้าน 500,000หรือ5 ล้าน อ๋อ580,000 580,000
500,000นะฮะวันนี้เรากิน
อร่อยจัดอ่ะ โคตรดีอ่ะ อร่อยมากดูดิ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลสาบนะฮะ เรามาเดินคนเดียว
ร้านต่อไปนะครับที่จะพาไปกินนั่นก็คือบั๋นหมี่นะครับซึ่งเป็นเวียดนามอาหารเวียดนามแท้ๆเลยนะครับเนี่ยเรากำลังเดินหาร้านกันนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่แบบได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสนะครับในนั้นก็จะมีไส้มันนะครับก็จะมีหมูยอหมูย่างชีสไส้กรอกไข่ดาวผักชีผักสดซอสพริกนะครับ ครับราคาก็จะประมาณ 15,000 ดองถึง 25,000 ดองนะครับแล้วแต่ไส้นะครับ บริเวณสองฝั่งข้างทางครับก็จะเป็นร้านขายของต่างๆพวกเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยครับ gift shop เยอะมากเลยนะครับ ร้านต่อไปที่เราจะพาไปกินนั่นก็คือโจ๊กเวียดนามครับจะเป็นโจ๊กที่ใส่ ปาท่องโก๋นะครับแล้วก็ปลาเส้นนะครับอร่อยมากไม่เคยกินเลยแบบเนี้ยหลังจากที่เราอิ่มแล้วนะครับเราก็ต้องเดินย่อยนะครับเราก็เดินมาที่ทะเลสาบคืนดาบนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงค่ำช่วงกลางคืนของเขาแล้วนะครับเรามาดูว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับบรรยากาศนะครับของทะเลสาบคืนดาบนะครับสวยมากนะครับ คนแล้วก็คนเยอะมากด้วยนะครับคนสะพานสีแดงๆนะครับก็เขาจะเรียกว่าสะพานเทฮุกนะครับ หรือเป็นสะพานแสงอาทิตย์นะครับเมื่อเราเดินข้ามสะพานมานะครับก็จะเป็นวัด งอกซันนะครับหรือวัดเนินหยกนะครับก็จะตั้งอยู่บนเกาะขนาดเล็กๆในบริเวณด้านเหนือของทะเลสาบคืนดาบนะครับก็จะเป็นที่นี่นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกรุงฮานอยเลยนะครับใครที่จะเข้าไปชมภายในวัดนะครับต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของวัดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วัดเนินหยกนะครับแล้วก็ทะเลสาบคืนดาบเนี่ยครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวฮานอยเลยนะครับเขาก็จะมา นั่งพักผ่อนนะครับหรือมาทำกิจกรรมต่างๆครับเช่นออกกำลังกายรำมวยจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับได้มาเที่ยวที่ฮานอยนะครับหรือเวียดนามเนี่ยหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการมาเที่ยวกรุงฮานอยนี่ก็คือจะเป็นทะเลสาบคืนดาบนะครับ หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าทะเลสาบฮวนเกียมนะครับนอกจากความงดงามแล้วเนี่ยเราจะได้พบกับตำนานเล่าขานต่างๆเนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ออกมาจากวัดนะครับนี่ก็จะเป็นรอบๆทะเลสาบนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆครับมีวาดภาพมีแสดงดนตรีนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาร์ที่นี่นะครับเขาก็จะปิดถนนนะครับเพื่อที่จะเป็นถนนคนเดินนะครับ
นี่ฮะตรงนี้เขาก็จะมีบริการเช่ารถ
ห้ามขับแต่ไปเช่าเอาได้
<laughs> เลิศอ่ะ
และนี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของ กรุงฮานอยนะครับซึ่งจะเป็นถนนคนเดินนะครับใกล้ๆกับทะเลสาบคืนดาบนะครับก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งต่างๆมากมายเลยนะครับร้านต่อไปนะครับที่เราจะพาไปนั่นก็คือร้านเป็นร้านที่แบบโด่งดังมากครับซึ่งเป็นร้านไอศครีมนะครับใกล้ๆกับทะเลสาบคืนดาบนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นชื่อถนนนะครับ
ร้านนี้นะฮะร้านนี้นะฮะไอศครีม 15,000 ดอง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 
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ
ร้านใหญ่มาก แม่ตากล้องมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปต่อคิวซื้อไอศครีมกันนะครับซึ่งไอศครีมที่นี่ทำจากข้าวนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 15,000 ดองนะครับ
หุย กินคนเดียวเลยนะ
เราฝั่งนี้พี่เอาฝั่งนี้ แล้วทำไมมีข้าว พี่เคนอะ พี่เคนโกโก้ไม่ใช่เหรอ โกโก้แม่ แม่กับพี่เคน
แล้ว ไอศกรีมรสข้าว เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
ดีแบบไหนคะ รสชาติเป็นไงอ่ะ
สุดยอด คนนั้นนะคะ ไม่อร่อยค่ะ
ก็กินไม่หยุดเลย นี่ อร่อย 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 ไอศกรีมรสข้าวรสข้าวรสข้าว
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ ที่อยู่ใกล้กับทะเลสาบคืนดาบเลย ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะครับ นั่นก็คือหอคอยเต่านะครับ ซึ่งเป็นเต่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาบอกว่าจะมีตัวหนึ่งเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วที่อยู่ในวัดนะครับ อีกตัวหนึ่งยังไม่เสียชีวิตนะครับ ซึ่งอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้นั่นเอง จากที่เดินกันจนเหนื่อยนะครับ เราก็มาหา เฝอทานกันนะครับ อร่อยมากนะครับ เส้นนุ่มมากครับร้านนี้
คนกินสวยหมดเลยเหรอ
นะเป็น teaser <laughs> จริงๆแล้วมันไม่มีหมานะ <laughs> มันคือเนื้อหมูนะ หยอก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 
เข้าโรงแรมนะครับ เราเห็นร้านนี้ตั้งอยู่หน้าโรงแรมพอดีเลยนะครับ ซ้ายมือ ก็คือบึนเสียวนะครับ เป็นอาหารเวียดนามนะครับ เราก็มาลองชิมดูนะครับ
อาจจะมีหมานะ
แรงมาก
บึนเซียว
30,000นะคะ
บึนเซียว นี่นะฮะ
ก็จะเป็นเพื่อนน้องบุ๋มนะครับ ที่เขาเป็นคนเวียดนามนะครับแล้วเขาพามาทานอาหารเวียดนามนะครับ ซึ่งที่จะเป็นอาหารแบบต้นตำรับแท้ๆเลยนะครับ รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ ไม่จืดไม่อะไรเลย ก็ให้เพื่อนน้องบุ๋มทานให้ดูเลยนะครับ ว่าต้องทานยังไงนะครับ เมนูหลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นแป้งส่วนมากเลยนะครับ
อิชโชเลย โอเค
นี่นะครับก็จะเป็นเมนูที่เขาสั่งมาให้ทานนะครับ เป็นคำๆนะครับ ก็จะแต่ละเมนูเนี่ยครับก็จะมีน้ำจิ้มแต่ละตัวแต่ละตัวเลยนะครับ ก็อร่อยมาก
นี่นะคะ
Next time I will call you
ทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ
Tôi rất hạnh phúc những người đã đi du lịch đến Việt Nam tại Hà Nội sau đó, tôi sẽ trở lại để đi du lịch một lần nữa.
See you soon Vietnam.